สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสุกูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาแล้วไม่ได้เจอกันนาน
ซื้ออะไรนะคุณปอ
มานาน้อย
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เป็นเงาะเหรอ
คุณปอสั่งงานอะไรกันแล้วมาอื่นให้พาน้องมานาไปซื้อถุงน่องดำพรุ่งนี้น้องมานาจะได้เป็นเงาะเน็ตชายที่ไปแม่ทาเบิ้งเงาะหน่อย
ฉันว่าไม่ต้องใส่ได้ไหมผิวสดอะไรอย่างเงี้ย
บูลลี่มากเขาอุตส่าห์ลงผิวจนขาว
ก็ได้เนาะ ผิวสดก็ได้นะ
แม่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 เซลขึ้นมาอีหยังก่อนคันบักลาได้เลยเป็นเงาะบักลาว่าต้องกันพอกพอกผิวพอกสีดำเด้อเออ
แต่งหน้าดำจั่งใด
เพราะรองพื้นเบอร์เบอร์เข้มไงคะรองพื้นเบอร์เข้มไงคะ
เอา เอาให้แต่งหน้าดำเหรอ
ได้
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ต้องได้ทาอะไรเยอะแยะเลยฉันบอก
เอาปีไก่ก็เห็นได้ว่าแต่งอยู่มัน
นี่ นี่ เอาแบบนี้นะคะ
<laughs> ไม่เห็นค่ะคอแบบไหนคะขอรูปประกอบด้วยค่ะ
โอ้ยเฮ็ดดีค่ะ
อ๋อแต่งแบบนี้เหรอ
เออ
กะสิพูด
แต่ว่าดำอยู่แล้วเนาะก็หัวหยองอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
ชื่อของน้องดำไปมาก
อื่นอย่าลืมอย่าลืมเจอกันเด้อแม่แม่
ไปสั่งบอดี้ดำ
พอดีดำมาแล้วหมูต้องเข้ามา
โอ๊ยขอบไปแล้วแบบ
เดินรอก่อน
ไปพี่น้อง ตามติดเนทอบบ่ได้ทายลายมือแม่แม่เพิ่นถามหาแล้วนี่หมานบ่เนาะต้นนี่แหม่ต้นนี่หมานบ่ซันเดย์สวัสดีค่ะพี่น้อง ไม่ได้เจอกันหลายวันค่ะ วันนี้กลับมาแล้ว มาฮอดโดนแล้วบ่
โดนแล้ว
คนผู้ดีผู้งามเสียไปเป็นงอจังใดหาเว้าคือว่าเป็นเด็กให้ไปไปเป็นเงาะเบิดแต่บัดนี้อ่ะเขาซื้อน้ำปั่นอยู่ไสว่าก็เป็นแต่แซ่บแท้นี่แหม่เขาซื้อใส่นี่อยากกินแท้
จะไปกินหมูกระทะ
ตอนไหน
มันมี มันไม่มันมีหมูกระทะเป็นถ้วยขายข้างใน
มันมีข้างใน
เป็นหยังเขาเป็นถ้วยบ่
เป็นถ้วย
ก็แซ่บนะ
บ่มักบ่มักเป็นถ้วย
เอาเลยตามสบายตามสบายเลยลูก คนเก่งคนดี โอ้ยออร่าคนมีฝีมือ
ได้ปิ้งได้ได้ได้ปิ้งหมู
หมูกระทะเป็นชุดขายอยู่เลย
โอเคนะลูกนะ
แต่ว่าเป็นถ้วยนะแม่
อ๋อเป็นถ้วย
เออนี่อยู่ข้างในจะไปซื้อเขาไปกินอยู่
ท่วงอยู่หน่อยห้วยท่วงอยู่
แต่ว่าเขาจะเอาว่าในเฮ็ดไง
ยอด
มันว่าแคบก็บอกว่าเขาว่ามันคอยว่ามันก็พอดีอยู่เด้มันก็กางเต็นท์ได้อยู่นะเมื่อวันนั้นแคบกว่าวันนี้อีก
เมื่อวานนี่
วันที่ว่าอะไรนะกางเต็นท์ลงเอ้ยวันที่ไฟไฟช็อตน่ะ มันแคบกว่าวันนี้อีก วันนี้ก็ถือว่ากว้างอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่
บ่ซื้อมาโหลดเพราะว่า
อันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนี่ กรรมการแบบมาถึงกรรมการเว้าป๊าดจะเพิ่นเอาคำเว้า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 เลยเพิ่นเว้าเบิดมื้อเบิดเว็นอีหลีเด้มื้อนี้ย่างเชิด
ไปใช่ล่ะ ก็ยางเชิดแถวรถต่ำเนี่ยแม่เนาะ
เออ ไปร้านค้าไงมีร้านค้าทางหน้า
ไม่เชิดแม่เอ้ย
หนึ่งแอคเรียบร้อย
อ๋อรถตีคุณแม่เคยกินมาปีที่แล้วก็ได้
เออ ค่ะพี่น้องนอนพอกระตื่นอย่าตกใจเด้อเปียจักหน่อย
อุ้ยถ้าอาบน้ำ
<laughs> บ่ทันได้นอนอยู่พี่น้องกรรมการเพิ่นเว้าเบิดมื้อข่อยบ่ได้นอนข่อยนอนบ่หลับ
ต่อตั้งแต่ฉันมาหอด
เออเพิ่นเว้ากระดอกกระเดียซั่นเด้เพิ่นเอาคำใดมาเว้ากระดอกกระเดียซั่นมื้อนี้ข่อยบ่ทันได้นอนอยู่หมานบ่น้ออันถูกอยู่ค่ะแต่ว่าขาดทุนพันหนึ่งมื้อนี้ <laughs> ขาดทุนพันหนึ่งอีหลี
เออ พอซื้อเลขมาสองวันแล้วเพราะว่าทุกข์ย้อนเลขเงินค่าตัวออกก็ไปจ่ายค่าเลขเอาเพราะพี่เขาเงินกินข้าว
ถูกแต่ว่า อีหลีอีหลีอันถูกแต่ว่าขาดทุนพันหนึ่งเพราะว่าลอตเตอรี่เบิดลอตเตอรี่ซื้อหลายใต้ดินได้ทุนคืนแต่ว่าลอตเตอรี่นี่ที่มันบ่ถูกมันเลยเสียเนาะพี่น้องเนาะซื้อพอได้ลุ้นไปสลับไปหม้องนั้นหม้องนี้หาถูกรางวัลที่หนึ่งหาได้ไปอยู่บ้านอยู่ช่องพี่น้อง
สร้างอีหยังอ่ะ
หาเพิ่นดวงดี
โอ้ผู้ใดถือก็อยากว่าไปอยู่บ้านเบิดล่ะ
กินตัวนี้
แม่นอยากไปอยู่บ้านนี่จั่งได้ซื้อรถบ่อยากมาลำบากเนาะมานำหมอลำมันลำบากอีหลีเดะพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าเล่นๆเดะบ่ได้สบายหรูเดะ
ไอ้แค่
ถือฉันถือก็อยู่บ้านเด้อค่ะอยู่บ้านใช้เงิน
แม่น
ผู้ใดถือไปก็อยู่บ้านเบิดแล้วเพิ่นสิ
อยากสบายเดะไม่ลำมันมันนำหมอลำมันมันลำบากไขมันนะคืออย่างมื้อนี้ก็บ่ได้นอนเลยทั้งที่ว่ามีสถานที่นอนแต่นอนไม่หลับแฮ่งหลับเพิ่นแฮ่งเว้าแรงขึ้นขนาดบ่มีคนอยู่ในวัดเดะเพิ่นก็เว้าอยู่นั่นล่ะเบิดมื้อจักเว้าอิหยังมีแต่หมอลำอย่าสะว่าอั่นจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องเพิ่นก็เว้าไปซั้นล่ะเว้าเป็นการเป็นงานพอบ่ให้มันเงียบค่ะอย่าสะดราม่าเด้อ
บ่ได้ง่ายเลยเนาะ
เออมันก็เจอจั่งซี้ล่ะทุกงานพี่น้องแต่ก็เว้าสู่ฟังหั้นล่ะค่ะ
ชุดนี้แต่งเป็นเงาะนะคะต้นน้ำก็แต่งนี่ผ้าโจงผ้าโจงแดงไอ้บ่ได้ซื้อผ้าแดงแต่ว่าบ่แม่นผู้ปอเราเตรียมมาให้หรอกแต่ว่าเราก็ว่าชุดมาแล้วแหละ
เออแต่งเป็นเงาะมันก็จะเป็นเงาะหลายๆหลายหลายๆให้ไปไปกินโรตีพู้นแม่ใหญ่ปอไปสั่งโรตีข้อยว่าบ่ข้อยว่าบ่ฉ่ำข้อยเคยกินร้านนี้แล้วข้อยเลยบ่กินอีกเลย
ชุดของแล้วก็น่าจะมีนั่นแหละน่าจะไม่มีแต่ถุงน่อง ไม่กินแล้ว
เออมันข้อยว่ามันบ่ได้
ปีที่แล้ว
มันบ่ได้ก็เลยบ่กินซื้อมื้อคือเล่นอยู่กินมื้ออยู่อุบลจำได้เลยร้านนี้ล่ะผัวเมียเหมือนคนไทยทำน่ะมัน
ใส่มาทันอ่ะวีระพงษ์
เออมาทันบ่
มาพระเจ้ากำลังขึ้นรถ
มองมาหันใจแล้ว
บ่ล่ะอยู่เตยร้านเนี่ย
เขาซื้อน้ำปั่นร้านไหนอ่ะอยากกินน้ำปั่นเย็นๆอยากกินกาแฟซั้นดอก
ก็ติดร้านน้ำข้างในเป็นแต่แซ่บแต่
บ่เคยกินร้านนั้นก็ได้อยู่แต่ว่าก็จืดเด้พี่ก้าแม่นมันจืดข้อยเคยกินอยู่งวดก่อนน่ะเซเว่นก็บ่ไกลซีเกก็บ่ไกลเดะซีเกก็เก้าร้อยเมตรเซเว่นก็โลหนึ่ง
ร้านเป็นรถ
กลับมาแล้วพี่น้องหลังจากที่สุขภาพร่างกายค่ะเพราะว่า
ไม่ได้ถ่ายคลิปแต่มือแบบแต่มือแล้ว
ข้อยบ่ข้อยบ่ได้ถ่ายประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย
แต่มือแล้วบ่ได้มาหา ไหน สี่มือวะ
ข้อยอาทิตย์หนึ่งตั้งแต่วัดบางปิ้งมาบ่แม่นนำข้อยตั้งแต่ข้อยเจ็บท้องแบบเจ็บคักอีหลีเดะพี่น้องเจ็บสามมื้อสี่มื้อบ่เซาแหมก็บ่มีกำลังกะจิตกะใจสิไปถ่ายสิไปเฮ็ดอิหยังเลยเดะพี่น้องอีแต่นอนแต่เก็บกินข้าวได้มื้อละคาบกินก็ฮากออกจั่งซี้แหมค่ะบัดนี้พอสุขภาพดีแล้วกลับมาแล้วค่ะ
เมื่อยแม่ จะเสียเสียเอาทัวร์มาลงกับมาถ่ายคลิป แต่ไปเขาก็ ครับ ย่างไปเบิ่ง ไปตามเขาก็ ห่อกันหลังห่าง
ยีผมแล้วก็จบเลยแค่นั้นแหละเนี่ย
เออเนาะไม่ต้องใส่วิกเนาะ
บุลลีมากคิดหนักแล้วหนาคิดหนักเถอะดิ <laughs> คนผู้ดีผู้งามสิมาแต่งขี้ร้ายจะได้พี่น้องเอาเว้าคักเถอะมาเว้าไปตานายสิจะดิ
แต่งออกมา เป็นแต่จอนล่ะบทบาทการแสดงเขาต้อง
เออ เราเป็นเรารับบทบาทไหนเราก็ทำได้เพราะว่าเราคือมืออาชีพเห็นบ่ไอ้ตุ่นป้าเราเล่นเงาะคิดว่าเราสิเล่นเงาะได้ดีปะนี่เนาะอันนั้นคือมืออาชีพพี่น้องเพิ่นรับบทให้เล่นบทใดก็คือต้องเล่นเราจะได้ฝึกหัดบ่ต้องห่วงเราเก่งอยู่แล้วมาฮอด
เดี๋ยวว่า
มาฮอดโดนไปนี่
โดนแหละเอาที่หกโมงตอนนี้เขาก็จะเข้างานแหละ
เข้าได้อยู่เพิ่นว่าแม่ค้าว่าเข้าง่ายอยู่ว่าซั้นว่าแต่บอกเอ้าเรามีรูปเดะล่ะเรามีรูปประกัน <laughs> รูปค่ะไว้เขาก็รูปนี้เด้อค่ะหนูเป็นหมอลำค่ะก็โอละน้อยเพิ่นฟังจักคำตั่วก็ลองเก็บคำพ้อเราใส่กระเป๋าเพิ่นน้องเพิ่นฟังร้องเพลงให้ฟังก็ได้ว่าจั่งซี้วันนี้จะรำเรื่องอะไรเนี่ยคิดว่าเมื่อเช้าถึงฉากไหนเล่นกระชั้นชิด
พอฉากกัน
ตายบ่
แต่ว่าบ่ได้รำเตยออกแล้วก็เตยลาเลย
ฮอดฉากตายแต่บ่ได้รำเตยออกแล้วก็เตยเลยอันนั้นร้านไหนคะร้านดีเหรอ
เครือข่ายเดียวกันเลยอ่ะ
มันก็ร้านเก่าๆที่เราเคยกินเนาะ
เอาบอกแซ่บเนาะ
เชื่อมโยงกันไปเอาไปพี่น้องครับไว้เพิ่นกินข้าวเนาะค่ะบัดนี้เราก็สิขอตัวไปเตรียมตัวโอ้ยแต่แซ่บแท้อิหยังนี่ต้มยำติอู้ต้มยำก็จะแซ่บแท้
แสบ
พิเศษพร้อมบ่คือยังเศษมันบ่สุกนี่ล่ะนี่ไปพี่น้องปล่อยเพิ่นกินข้าวก่อนค่ะบัดนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะไปเตรียมตัวกับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายกินข้าวแซ่บๆเด้อ